สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้มีเนื้อหาที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของจักรวาล โดยต้นฉบับของคลิปมาจากช่อง Snake Speak และชื่อคลิปต้นฉบับก็คือ Your Only Job is to let the Universe Take Over หรือชื่อคลิปถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ งานเพียงหนึ่งเดียวของคุณ คือปล่อยให้จักรวาลเข้ามาควบคุม เอาละครับ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันดีกว่า คุณถูกหล่อหลอมให้เชื่อว่า ชีวิตเป็นสิ่งที่คุณต้องควบคุม แต่หากคุณไม่จัดการทุกรายละเอียด ทุกอย่างก็จะพังทลายลงไป แต่หากว่าคุณลองถอยมาสักก้าว และถามว่า ใครคือคุณที่พยายามอย่างหนักในการควบคุมชีวิต และคุณกำลังควบคุมอะไรอยู่กันแน่ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนคลี่คลายไปได้เอง ดวงอาทิตย์ขึ้น หัวใจคุณเต้น ความคิดปรากฏขึ้นและหายไป ทั้งหมดนี้โดยที่คุณไม่ต้องออกแรงใดๆ สิ่งเดียวกันนี้เป็นภูมิปัญญาแบบเดียวกับที่ขับเคลื่อนกระแสน้ำและทำให้ต้นไม้เจริญเติบโต ภูมิปัญญานี้ก็กำลังขับเคลื่อนคุณเช่นเดียวกัน แต่ความคิดจะเข้ามาและอ้างสิทธิ์ในความเป็นเจ้าของ ราวกับว่าเป็นมันเองที่เป็นผู้ควบคุมทุกอย่าง แต่ความจริงก็คือ ชีวิตดำเนินไปอย่างง่ายดาย หน้าที่หลักเดียวของคุณก็คือ ปล่อยให้มันเป็นไปตามนั้น นี่คือความหมายของการยอมจำนนอย่างแท้จริง มันไม่ใช่การบีบบังคับ ไม่ใช่การต่อต้าน แต่คือการปล่อยให้ชีวิตเป็นไปตามที่มันเป็น คุณไม่ใช่ผู้กระทำ คุณไม่เคยเป็นผู้กระทำด้วย หากสังเกตดีๆ คุณจะเห็นเลยว่า สิ่งที่เรียกขานว่าชีวิตของคุณนั้น เป็นเพียงกระแสของความคิดที่ปรากฏขึ้นมาในการตระหนักรู้เท่านั้น ความคิดเหล่านี้ได้สร้างความรู้สึกของการเป็นตัวตน เป็นบางบุคคลที่คุณต้องบรรลุ แก้ไขและจัดการสิ่งต่างๆ แต่บุคคลนั้นเป็นเพียงสิ่งที่จิตใจสร้างขึ้น เป็นเรื่องราวที่จิตใจบอกเล่าเรื่องของตัวเอง แล้วคุณเป็นใครก่อนที่ความคิดที่ว่า ฉันคือบุคคลนี้จะเกิดขึ้น แล้วมันจะหลงเหลืออะไรต่อไปเมื่อความคิดทั้งหมดได้เงียบเสียงลง มันคือการดำรงอยู่อันบริสุทธิ์ เป็นความเงียบและจิตสำนึกอันกว้างขวาง นี่คือสิ่งที่คุณเป็นอย่างแท้จริง ทันทีที่คุณตระหนักถึงสิ่งนี้ ความต้องการที่จะควบคุมก็จะหายไป ชีวิตไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณอีกแล้ว แต่เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้น และคุณก็เป็นผู้ที่เป็นพยานที่ปล่อยให้มันค่อยๆเผยตัวออกมา แต่นี่คือความย้อนแย้ง เมื่อคุณปล่อยวางการควบคุม ชีวิตจะไหลราบรื่นขึ้น การต่อสู้ดิ้นรนจะหายไป และทุกสิ่งก็เริ่มลงตัวอย่างสมบูรณ์แบบ โดยที่ไม่ต้องใช้ความพยายาม มันไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่ต้องไปบริหารจัดการจักรวาลเลย ที่จริงเป็นตัวคุณด้วยซ้ำที่กำลังขวางทางอยู่ คุณอาจถามว่า แต่ถ้าฉันหยุดควบคุม ทุกอย่างจะไม่พังทลายลงไปใช่ไหม งั้นขอให้ลองมองไปรอบๆดู ชีวิตเคยอยู่ภายใต้การควบคุมของคุณอย่างแท้จริงหรือไม่ คุณเลือกความคิดของคุณก่อนที่มันจะปรากฏขึ้นหรือไม่ คุณกำหนดลำดับเหตุการณ์ คุณเป็นผู้ที่ลำดับเหตุการณ์ของสิ่งต่างๆ ที่ได้นำพาคุณมาสู่จุดนี้ได้หรือเปล่า หรือว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นเกิดขึ้นเองทีละขณะต่อขณะ จิตใจต่อต้านเรื่องนี้ เพราะมันต้องการรู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจ แต่ความจริงที่ลึกซึ้งกว่านั้นก็คือ คุณไม่เคยเป็นผู้กระทำ สายน้ำจะไหลต่อไป ไม่ว่าคุณจะต่อสู้กับมัน หรือล่องลอยไปกับมันด้วย แล้วจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อคุณหยุดดิ้นรน เมื่อคุณผ่อนคลาย ชีวิตก็จะเคลื่อนผ่านคุณไปอย่างง่ายดาย สถานการณ์ต่างๆ ดำเนินไปตามที่จำเป็น โดยที่คุณไม่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยว การตัดสินใจและการกระทำเกิดขึ้น แต่ไม่ได้มาจากความเครียดหรือความกลัว สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจากกระแสชีวิต นี่ไม่ใช่ความเฉยเมย แต่มันคืออิสรภาพ มันคือการตอบสนองต่อชีวิตอย่างที่มันเป็น โดยที่ไม่ต่อต้าน ไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ คนส่วนใหญ่ไม่ตระหนักว่าความทุกข์ทรมานของพวกเขาเกิดจากการต่อต้านสิ่งที่เป็นอยู่ พวกเขาเชื่อว่าความสงบสุขจะเกิดขึ้น เมื่อพวกเขาจัดการชีวิตในแบบที่ต้องการ เมื่อพวกเขาแก้ไขปัญหานี้ บรรลุเป้าหมายนั้น หรือกำจัดความรู้สึกบางอย่างออกไป แต่การไล่ล่าไม่มีวันสิ้นสุด ความสงบสุขที่แท้จริงมิได้เกิดจากการควบคุมชีวิต แต่มันเกิดจากการปล่อยวางความต้องการที่จะควบคุมนั้น ลองจินตนาการถึงการที่คุณดูหนังสักเรื่อง คุณอาจรู้สึกถึงความสุข ความเศร้า ความตื่นเต้น ของการได้ดูหนังเรื่องนั้น แต่ลึกๆแล้วคุณรู้ดีว่าตัวเองกำลังดูหนังเรื่องนี้อยู่ คุณไม่จำเป็นต้องเขียนบทหนังใหม่ คุณไม่ได้ติดอยู่ในเรื่องราวนั้น ชีวิตเองก็ไม่แตกต่างกัน มันสามารถคลี่คลายได้เอง เหมือนกับในหนัง ทันทีที่คุณตระหนักว่าคุณไม่ได้อยู่ในเรื่องราว แต่อยู่ในการตระหนักรู้ที่ได้เห็นมัน การต่อสู้ก็สิ้นสุดลง ชีวิตดำเนินต่อไป แต่คุณไม่ได้รับผลกระทบ การปล่อยวางนั้นมิได้หมายความว่าชีวิตจะว่างเปล่าหรือไร้ความหมาย ที่จริงแล้วมันตรงกันข้าม เมื่อคุณหยุดต่อสู้กับกระแส ชีวิตจะดำเนินไปอย่างง่ายดายและชัดเจน ซึ่งมันก็อยู่ตรงนั้นเสมอ เพียงแต่คุณแค่มองไม่เห็นมันเท่านั้น การตัดสินใจเกิดขึ้นเองได้ตามธรรมชาติ และไม่มีความกดดัน การกระทำเกิดขึ้นจริง แต่ไม่ได้เกิดจากความกลัวหรือความเร่งรีบ คุณเคลื่อนไหว พูด และมีส่วนร่วมกับโลก แต่ไม่ได้มีการดิ้นรนอยู่ภายใน มันเหมือนกับการเฝ้าดูร่างกายและจิตใจที่ทำงานด้วยตัวเอง เพราะนั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริงๆ และนี่คือส่วนที่น่าประหลาดใจที่สุด เมื่อคุณได้ยอมจำนนอย่างเต็มที่ คุณจะตระหนักว่า คุณไม่ได้ถูกผูกมัดสิ่งต่างๆไว้ตั้งแต่แรก คนที่กำลังดิ้นรน คนที่กำลังพยายามควบคุมสิ่งต่างๆนั้น เป็นเพียงแค่ความคิด เป็นภาพลวงตา สิ่งที่ยังคงอยู่คือการตระหนักรู้ที่เรียบง่ายและชัดเจน เพียงแค่ที่นี่ตอนนี้เท่านั้น เมื่อคุณเห็นสิ่งนี้อย่างชัดเจน ทุกสิ่งจะเปลี่ยนแปลง โดยที่คุณไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลย คุณจะไม่ติดอยู่ในเรื่องราวของจิตใจอีกต่อไป ความคิดยังคงเป็นสิ่งที่ผุดขึ้นมา แต่มันกลับลดทอนความสำคัญลงไป อารมณ์ต่างๆเกิดขึ้นมาแล้วก็จากไป แต่มันไม่ได้กำหนดตัวตนของคุณอีกต่อไป ความท้าทายปรากฏขึ้น แต่มันไม่ได้รบกวนความสงบนิ่ง อันลึกซึ้งที่คุณเป็นอยู่ และที่สำคัญที่สุด ชีวิตยังคงดำเนินต่อไปอย่างราบรื่น โดยปราศจากการแทรกแซงของคุณ จักรวาลไม่เคยรอคอยให้คุณจัดการกับมัน แต่มันทำงานได้อย่างราบรื่นเสมอมา เหมือนที่เป็นอยู่ในตอนนี้ แล้วยังหลงเหลืออะไรให้คุณต้องทำอีก ไม่มีอะไรเลย นอกจากพักผ่อนอย่างที่คุณเป็นอยู่ คุณไม่จำเป็นต้องแก้ไข ดิ้นรน หรือบังคับ แค่เป็นตัวของตัวเอง ปล่อยให้จักรวาลดูแลทุกสิ่ง เพราะไม่ว่าคุณจะยอมรับหรือไม่ มันก็เป็นของมันแบบนั้น อิสรภาพที่แท้จริงมิได้หมายถึงการทำมากขึ้น แต่หมายถึงการปล่อยให้ทุกสิ่งเป็นไปตามที่มันเป็น มันมาจากการละทิ้งการยึดติดทั้งหมด และพักอยู่ในการตระหนักรู้ที่มีอยู่แล้ว สมบูรณ์อยู่แล้ว การยอมจำนนเริ่มต้นด้วยความเงียบ แต่ไม่ใช่ความเงียบจากการกดข่มความคิด แต่เป็นความเงียบสงบตามธรรมชาติที่เกิดขึ้น เมื่อคุณหยุดยุ่งเกี่ยวกับมัน คุณไม่จำเป็นต้องบังคับให้เกิดความสงบนิ่ง แค่หยุดป้อนเสียงรบกวน อย่าพยายามควบคุมจิตใจตัวเอง เพราะนั่นเป็นเพียงเกมของอัตตาอีกเกมหนึ่ง ปล่อยให้ความคิดเข้ามา ปล่อยมันไป เฝ้ามองมัน เหมือนคุณกำลังมองก้อนเมฆที่ลอยผ่านไป คุณไม่จำเป็นต้องผลักมันออกไป ไม่จำเป็นต้องยึดติด แค่การเฝ้าสังเกต ให้คุณลองทำสิ่งนี้ จัดสรรเวลาในตอนเช้าและตอนเย็นเพื่อนั่งเงียบๆ ไม่ใช่เพื่อการนั่งสมาธิด้วยความพยายาม แต่เพื่อเป็นตัวของตัวเอง เมื่อมีความคิดปรากฏขึ้น อย่าไล่ตาม อย่าต่อต้านมัน ปล่อยให้มันล่องลอยไป โดยที่คุณไม่แตะต้อง เมื่อเวลาผ่านไป บางสิ่งจะเริ่มเปลี่ยนแปลง จิตใจของคุณจะสงบลง พื้นที่ภายในตัวคุณจะขยายกว้างขึ้น และความคิดจะสูญเสียพลังในพื้นที่นั้น การยอมจำนนจะลึกซึ้งมากขึ้น คุณมองเห็นได้อย่างชัดเจน ไม่เคยมีสิ่งใดให้ควบคุมเลย คนส่วนใหญ่จะหันเข้าหาความจริงก็ต่อเมื่อ ชีวิตเกิดความเจ็บปวด เมื่อพวกเขาต้องสูญเสียบางสิ่ง หรือเมื่อความทุกข์ทรมาน ให้ความรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ทนไม่ไหว ในช่วงเวลานั้น พวกเขาอาจมองเห็นความจริง แต่ทันทีที่ความโล่งใจมาถึง พวกเขาก็หวนกลับไปสู่นิสัยเก่าๆ หลงทางไปกับสิ่งรบกวนต่างๆ ของโลกอีกครั้ง แต่ทำไมถึงต้องรอคอยให้ความทุกข์ทรมาน บังคับให้คุณยอมจำนน ชีวิตเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว ร่างกายที่คุณพึ่งพาในวันนี้ อาจหายไปในวันพรุ่งนี้ก็ได้ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อทุกสิ่งที่คุณยึดถือเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นตัวตน การยึดติด ความปรารถนาได้สูญสิ้นสลายไป หากคุณยังคงยึดติดอยู่กับโลก คุณจะรู้สึกหลงทาง ติดอยู่ในวังวน แห่งการเสาะแสวงหาที่ไม่มีวันสิ้นสุด และไม่เคยพบเจอสิ่งใด แต่หากคุณปล่อยวางเสียแต่บัดนี้ ก่อนที่ชีวิตจะบังคับให้คุณต้องปล่อย คุณจะค้นพบบางสิ่งที่เหนือกว่าการเปลี่ยนแปลงใดๆ นั่นคือตัวตนที่แท้จริงของคุณ มันคือการตระหนักรู้ที่ยังคงไม่ถูกแตะต้อง แม้ในยามที่ทุกข์ยาก นี่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการถอนตัวออกจากชีวิต แต่เป็นการหยุดยึดติด จิตใจมักไขว่คว้าหาบางสิ่งบางอย่างอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นอัตลักษณ์ จุดมุ่งหมาย หรือความรู้สึกของการควบคุมสิ่งต่างๆ แต่เมื่อคุณหันเข้าสู่ภายในและตั้งคำถามว่า ใครกันหนอที่กำลังแสวงหา ภาพลวงตาก็จะเริ่มสลายไป เมื่อมีความคิดเกิดขึ้น ให้คุณถามตัวเองว่า ใครกันที่กำลังประสบกับสิ่งนี้อยู่ สิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นอยู่กับใคร ฉันคือใคร ทุกครั้งที่คุณตั้งคำถามอย่างจริงใจ ความสนใจของคุณก็จะเปลี่ยนกลับเข้าสู่ภายในอย่างทันที แทนที่จะจมอยู่กับเสียงรบกวนทางจิตใจ คุณจะเริ่มสังเกตเห็นการดำรงอยู่ของความเงียบงัน ที่ทุกสิ่งปรากฏขึ้น นี่คือการสำรวจตัวเอง ซึ่งเป็นเส้นทางตรงสู่การตระหนักรู้ ขอให้คุณสังเกตความคิด อารมณ์ และปฏิกิริยาของตัวเอง จับตัวเองให้ทันเมื่อคุณเริ่มเชื่อในเรื่องราวของจิตใจ หากคุณเริ่มต้นวันใหม่ด้วยวิธีนี้ การอยู่ปัจจุบันก็จะติดตามคุณไปอย่างเป็นธรรมชาติ ในความเงียบนั้นคุณจะเข้าใจสัจธรรม ทั้งการใคร่ครวญตัวเองและการยอมจำนน ล้วนนำไปสู่จุดเดียวกัน นั่นคือความสงบของสติสัมปชัญญะอันบริสุทธิ์ และในความสงบนั้นเอง คุณจะตระหนักถึงสัจธรรมที่ว่า ฉันไม่ใช่ร่างกายนี้ ฉันไม่ใช่จิตนี้ ฉันคือการตระหนักรู้ที่เฝ้าดูทุกสิ่ง นี่ไม่ใช่ความเข้าใจเชิงปัญญา แต่เป็นประสบการณ์ตรง การตระหนักว่าไม่มีอะไรที่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรที่จำเป็นที่คุณต้องบรรลุ คุณจะไม่ถูกผูกมัดตั้งแต่แรก คุณไม่สามารถหาที่พึ่งที่ยั่งยืนในโลกได้ เพราะโลกเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ทุกสิ่งที่คุณยึดถือ ไม่ว่าจะเป็นตัวตน ความเชื่อและการยึดติดของคุณ ในที่สุดมันก็จะหลุดลอยไป แต่การตระหนักรู้ธรรมชาติที่แท้จริงของคุณเท่านั้น ที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง มันอยู่ที่นี่ในทุกขณะ เฝ้ามองอย่างเงียบงัน ทุกๆค่ำคืน ขณะที่คุณหลับไหล ตัวตนที่ยึดติดกับความคิดและความวิตกกังวลก็จะสลายไป ในสภาวะนั้นจะไม่มีการต่อสู้ ไม่มีการแสวงหา ไม่มีความหวาดกลัว มีเพียงความสงบสุข ความสงบสุขแบบเดียวกันนี้จะเกิดขึ้น ขณะที่คุณตื่น ความแตกต่างเพียงอย่างเดียวก็คือ คุณจะต้องปล่อยวางอย่างเต็มใจ อิสรภาพที่แท้จริงไม่ได้มาจากการกระทำที่มากขึ้น แต่มาจากการปล่อยวางทุกสิ่ง มันมาจากการละทิ้ง ความยึดติดทั้งหมด และพักผ่อนในสติสัมปชัญญะที่มีอยู่และสมบูรณ์แล้ว การยอมจำนนเริ่มต้นด้วยความเงียบ ไม่ใช่ความเงียบในแบบที่ถูกบังคับจากการกดข่มความคิด แต่เป็นความเงียบที่ไม่ต้องออกแรงใดๆ มันเกิดขึ้นได้เมื่อคุณหยุดยุ่งเกี่ยวกับมัน นี่ไม่ใช่การพยายามหยุดคิด เพราะนั่นก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการควบคุม แต่คุณเพียงแค่ปล่อยให้ความคิดเข้ามาและจากไป โดยที่ไม่โต้ตอบกับมัน กุญแจสำคัญอยู่ที่การเฝ้าดู ในแบบเดียวกับที่คุณกำลังทำอยู่ในขณะนี้ มันคือการสังเกตโดยที่ไม่เข้าไปตัดสิน ขอให้คุณลองทำสิ่งนี้ พรุ่งนี้ในตอนเช้า ก่อนที่ความคิดแรกของคุณจะเกิดขึ้น ขอให้หยุดสักครู่ สังเกตช่วงเวลาที่จิตใจ เริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติอีกครั้ง แค่เฝ้าดูและในตอนค่ำ ขณะที่คุณกำลังเคลิ้มหลับ ให้สังเกตว่าจิตใจปลดปล่อยการยึดเหนี่ยวอย่างไร ขอให้จัดสรรเวลาเอาไว้ ครึ่งชั่วโมงในตอนเช้า และอีกครึ่งชั่วโมงในตอนค่ำ เพื่อนั่งเงียบๆ ไม่ใช่การทำสมาธิด้วยความพยายาม แต่เป็นเพียงการเฝ้าสังเกตเมื่อมีความคิดเกิดขึ้น อย่าติดตามมัน อย่ายุ่งเกี่ยวกับมัน ปล่อยให้มันผ่านไป เหมือนเมฆที่ล่องลอยอยู่บนท้องฟ้า อย่าปล่อยให้ความคิดใดๆควบคุมคุณ ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ ความตื่นเต้นหรือความหวาดกลัว จงปฏิบัติต่อพวกมันอย่างทัดเทียมกัน ปล่อยให้มันเข้ามา ปล่อยให้มันจากไป เมื่อคุณเลิกยึดติดกับสิ่งเหล่านั้น เท่ากับคุณกำลังยอมจำนนแล้ว ทุกขณะที่คุณฝึกฝนสิ่งนี้ คุณกำลังปล่อยวางการยึดเหนี่ยวของจิตใจ เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะเห็นภาพลวงตาว่ามันคืออะไรกันแน่ คำว่า ฉันคิดว่านั้นไม่เคยเป็นจริง มันเป็นเพียงภาพเรือนรางของจิตสำนึก และเมื่อมันสูญสลายไป มีเพียงความจริงเท่านั้นที่ยังคงอยู่ ตัวตนคือสิ่งที่เงียบงัน ไร้ขอบเขต และเป็นอิสระแล้ว มันคือการยอมจำนนขั้นสูงสุด เมื่อไม่มีการยึดติดในตัวตนที่ผิดอีกต่อไป เมื่อไม่มีการยึดติดในความคิด ความกลัว หรือความปรารถนาอีกต่อไป คุณก็จะเป็นอิสระ ไม่ใช่ในอนาคตอันไกลโพ้น ไม่ใช่หลังจากความพยายามอยู่หลายปี แต่เป็นในตอนนี้ ปล่อยวาง อยู่นิ่งๆ หยุดพยายามควบคุมจักรวาล เพราะมันไม่เคยเป็นงานของคุณเลย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนจบ ฝากกด subscribe กับช่อง Book for Life แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ได้ในทุกๆวันนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ